เลอะเปรอะเปื้อนเป็นเรื่องปกติ นี่คือ SANYsy200c ของทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้าง ควบคุมขับเคลื่อนโดยป๋ามี พลขับจากบ้านหนองยาคา ตำบลหัวฝาย อำเภอแคนดง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ทำภารกิจสาดโคลนนะ อยู่บนสุดนะครับ ข้างล่างป๋ามน ทัดเปานู่น ตามลำดับ ในสามคันนี้ป๋ามีนี่เลอะสุด สามคนนี้อาวุโสสุดแล้วครับ ป๋ามีครับ อยู่ข้างบนครับ พ่อใหญ่เฒ่าแล้ว ให้พ่อใหญ่อยู่ข้างบน ให้เด็กน้อยลงไปลุยข้างล่าง ว่าซั่นว่า ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้า ด้านข้าง ด้านท้าย ด้านล่าง ด้านบนนะครับ อัดแน่นไปด้วยดินโคลนที่กระเด็นกระดอน ติดเต็มเนื้อตัวแล้วครับ โน่นข้างหลัง ฝากระโปรง บนหัวเก๋งมีหมด ทุกจุด ไอ้ตอนนี้ทำภารกิจสาดโคลน ตอนนั้นอยู่กลาง เขาโยนใส่ ฝั่งนี้โยนมา ฝั่งนั้นโยนมา เปื้อนหมดเลยครับ ฉายาประจำรถก็คือ สายบู๊ประจำทีมครับ 200C คันนี้ อันนี้คือฉายาประจำรถ แต่ว่าฉายาประจำคนขับก็คือสายชิลประจำทีมอะ ป๋ามี ชิลๆ สบายๆ ครับ คันนี้โชกโชน ผ่านศึกสงครามมานักต่อนัก ติดหล่มจมโคลนนี่ ตั้งแต่แจ้งเกิด อยู่กับฟ้าบันดาลนี่ 50 หลุมนี่น่าจะมีนะครับ หลุมที่หนักสุดก็คือตอนนั้นที่ท่านเปาเอาไปกวาดเลนนะ แล้วก็ทั้งโคลนทั้งน้ำมาท่วมทั้งคัน ซ่อมชุดใหญ่กัน แต่ว่าคนขับปัจจุบันนี้ก็คือป๋ามี ป๋ามีนี่ก็เข้าประจำการเลื่อนขึ้นมาจากมาวันแรกขับคุณปู่ ขับโกเบ SK 200 ของฟ้าบันดาล แล้วก็ครูไอซ์เนี่ยประจำ 200C ในตอนก่อนที่จะออกไปขับรถเกี่ยวข้าวครับ ครูไอซ์ ป๋ามีเลื่อนขึ้นมา งานสาดโคลนครับ สาดโคลน รับต่อจากป๋ามนที่อยู่ตรงกลาง ยืนอยู่บนสุดครับบนหลังคันฝั่งทิศตะวันตก ดูคันเดียวเลยคลิปนี้ จุดทิ้งโคลนเราก็เป็นบ่อน้ำ เอาโคลนเละๆนี่แหละออกมา สาดอย่างเดียว ตักเทตักเทอยู่อย่างนี้แหละ ให้กำลังใจครับ ทีมงานฟ้าบันดาล เรื่องเลอะเปรอะเปื้อนเป็นเรื่องปกติ สำหรับทีมอื่นนี่ถ้าเปรอะเปื้อนขนาดนี้ ก็ไม่รู้จะเป็นเรื่องปกติหรือเปล่านะครับแต่ว่าสำหรับฟ้าบันดาลนี่ เน้นใช้งานนะไม่ได้เน้นจอดโชว์หรูหรา ใช้งานไว้ก่อน จัดไป ป๋ามี นี่ก็ จะ60แล้วนะป๋ามี เดี๋ยวช่วงหน้า ป๋ามน สั้นๆพอครับ ลุยกันไป